คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านไปรู้จักกับกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ หรือ Thailand International Cooperation Agency เรียกสั้นๆว่า TICA นะครับ ซึ่งจะฉายทุกวันจันทร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกา ทางวิทยุ Saranrom เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์หรือสามารถรับชมทาง Facebook Page Saranrom Radio หรือว่า TICA Cooperation นะครับ โดยวันนี้ผมนายธนกรสุอรุณ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ ครับวันนี้ผมอยู่ที่กลุ่มเกษตรอินทรีย์อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นโมดูลที่ สาม ของการดำเนินหลักสูตร ฝึกอบรมเสริมสร้างจิตสำนึกอาสาสมัครตามแนวคิดจิตตปัญญาศึกษานะครับของโครงการอาสาสมัครเพื่อนไทย ซึ่งมีทั้งหมด สี่ โมดูลนะครับ หลายท่านเนี่ยอาจจะทราบไปแล้วนะครับว่าโมดูลที่ หนึ่ง โมดูลที่สองเนี่ยเราไปมีการฝึกอบรมที่ไหนมาบ้าง ซึ่งวันนี้เนาะเป็นโมดูลที่ สาม อยู่ภายใต้หัวข้อการเรียนรู้กับชุมชนอย่างยั่งยืนและเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราจะไปสัมภาษณ์ท่านแรกนะครับ อาจารย์สมสิทธิ์อัสดรนิธินะครับ เป็นอาจารย์จากศูนย์จิตตปัญญานะครับ ท่านจะมาเล่าถึงว่าทำไมศูนย์จิตตปัญญาเนี่ยถึงเลือกสถานที่นี้สำหรับโมดูลนี้นะครับ แล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรบ้างที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในต่างประเทศครับผม
ก็มีส่วนร่วมในการที่จะได้ช่วยกันทำกิจกรรมการอบรมนะครับเตรียมความพร้อมของน้องๆที่มา ร่วมอยู่ในกิจกรรมเตรียมความพร้อมในการที่เราจะไปเป็นจิตอาสาที่ต่างประเทศในครั้งนี้เนาะทีนี้ศูนย์จิตปัญญาศึกษาก็ได้รับมอบหมายให้ดูแลภาพรวมด้วยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งในนั้นก็คืออันนี้เป็นโมดูลที่สามนะครับที่เราได้มาลงทำกิจกรรมในอำเภอสนามชัยเขตนะครับที่กลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตนะครับในจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับทีนี้สาเหตุที่ทางเราเลือกพื้นที่นี้นะครับในการเป็นพื้นที่เรียนรู้ของโมดูลที่สามเนี่ย เนื่องจากว่าธีมหรือว่าหัวข้อในการเรียนรู้ของครั้งนี้เป็นเรื่องของการเรียนรู้กับชุมชนนั้นมันคือการเรียนรู้บนฐานชุมชนอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็มีเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับทีนี้ถ้าเรามองไปมองมาเนี่ยพื้นที่ไหนหรือว่าคนกลุ่มไหนที่จะตอบโจทย์นี้มากที่สุดนะครับในความเป็นเครือข่ายของ ศูนย์จิตปัญญาเองเนี่ยเราก็มองมาที่ศูนย์กลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตตรงนี้นะครับเพราะหนึ่งเราก็รู้จักเป็นเครือข่ายกันมายาวนานและเราก็รับทราบหรือว่าเรามีความเข้าอกเข้าใจว่ากลุ่มนี้เนี่ยทำงานแบบไหนนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็มีคุณค่าที่เป็นจุดต้นกำเนิดของการทำงานเนี่ยด้วยเรื่องอะไรนะครับซึ่งเราก็พบว่ามันสอดคล้องกับนิยามความหมายของการเรียนรู้ในครั้งนี้พอเราบอกว่าเราจะเรียนรู้เรื่องการเรียนรู้บนฐานชุมชนแล้วก็เศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเราไม่ได้มองเพียงแค่ความหมายในแง่ของนิยามหรือว่าองค์ความรู้ที่เป็นคอนเทนต์แต่เรามองไปที่ชุดประสบการณ์ตรงที่คนคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งจะมีด้วยตัวเขาเองนะครับและเราลงมาที่เราจะมาซึมซับประสบการณ์ตรงอันนั้นแล้วเราจะเกิดการเรียนรู้ผ่านที่เราได้ใกล้ชิดได้เอาชีวิตมาอยู่ในวิถีแบบนี้โดยตรงทางเราก็เห็นว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตเนี่ยเป็นกลุ่มตั้งต้นจากกลุ่มชาวบ้านนะครับที่มีแนวคิดแบบนี้นะครับแนวคิดในการที่เราจะเกื้อกูลกันผ่านฐานวิถีชีวิตแบบเกษตรแล้วก็อยู่บนฐานของการใช้ชีวิตแบบพอเพียงด้วยนะครับงั้นเราเห็นว่าทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นตัวจริงเสียงจริงของเรื่องนี้โดยเนื้อตัวเขาเองเนาะโดยโดยวิถีชีวิตของเขาเองนะเราก็เห็นว่าเนี่ยคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่าสิ่งที่เราจะได้รับเนี่ยไม่ใช่แค่ความรู้ที่เป็นคอนเทนต์แต่ว่าเราจะได้สัมผัสวิถีตรงวิถีชีวิตจริงๆที่เขาเป็นที่เขาดำรงชีวิตจริงๆอยู่แล้วก็ต่อให้เราไม่มาเรียนกับเขาเนี่ยเขาก็จะดำเนินชีวิตแบบนี้อยู่แล้วของเขานะครับชีวิตของเขาก็จะเหมือนว่าเจริญขึ้นหรือว่าดำเนินไปด้วยตัวเขาบนฐานคิดอย่างนี้อยู่แล้วนะครับงั้นตรงนี้คือสิ่งสำคัญที่เราอยากมาเจอและเราก็จะเห็นว่าคนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขหรือมีการเติบโตขึ้นมีการเจริญก้าวหน้าขึ้นในชีวิตของเขาบนฐานคิดแบบนี้ได้อย่างไรงั้นกลุ่มนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเออเราเราจะได้เรียนรู้โดยตรงจากองค์ความรู้แบบนี้จากตัวจริงเสียงจริงเนี่ยอันนี้เป็นที่มาว่าทำไมเราถึงเลือกพื้นที่นี้หรือกลุ่มนี้เป็นเป็นพื้นที่การเรียนรู้ในโมดูลที่สามของเรางั้นตอบคำถามว่าแล้วผู้เข้าร่วมที่มาเรียนเนี่ยจะได้รับประโยชน์อะไร นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะเอาไปต่อยอดและเอาไปประยุกต์ใช้ตอนที่พวกเขาเหล่านั้นต้องไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่าไปใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนหรือไปทำภารกิจต่างๆที่ต่างประเทศนะครับผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดที่คนกลุ่มนี้จะได้รับหรือผู้เข้าร่วมเราจะได้รับก็คือเขาจะไปพร้อมกับความมั่นคงบางอย่างที่เขาเชื่อมโยงกับรากเหง้าในความเป็นตัวตนของเขาในความเป็นชุมชนของเขาในความเป็นคนไทยด้วยนะครับเวลาที่เราไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้ไปเพียงแค่ว่าเราจะไปบอกชาวต่างชาติว่าเมืองไทยมีอะไรดีเมืองไทยมีอะไรน่าภาคภูมิใจเมืองไทยมีอะไรเป็นโลโก้ trademark หรือสิ่งที่ขายได้ในมุมของสายตาของชาวต่างประเทศแต่จริงๆแล้วเราไปด้วยเนื้อตัวของเราที่เราเป็นคนไทยและคนไทยเนี่ยเรา ยังชีพหรือว่าเราเติบโตขึ้นหรือเรามีชุมชนเรามีประเทศชาติของเราบนความมั่นคงได้อย่างไรผมคิดว่าการไปด้วยความเชื่อมโยงกับรากเหง้าความเป็นคนไทยความเป็นเนื้อเป็นตัวที่เราหยั่งราก ในในวิถีชีวิตของเราไปจริงๆเนี่ยมันคือความมั่นคงเข้มแข็งที่เราจะไปปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนชาวต่างประเทศและเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเขาได้อย่างมั่นคงเราจะไม่ไหลไปตามกระแสของโลกหรือการที่เราจะถูกคาดหวังสิ่งต่างๆแต่เราจะไปด้วยความมั่นคงบางอย่างแล้วเราเห็นคุณค่าจริงๆว่าการที่เราจะไปอยู่กับเขาแล้วเราแลกเปลี่ยนเรียนรู้บนฐานความจริงที่เรามีต่อกันและกันเราไปด้วยความเป็นคนไทยที่แท้จริงและเรารู้ว่าคนไทย มีความสุขหรือมีความเติบโตก้าวหน้าได้อย่างไรและเราก็ไปเชื่อมโยงกับรากเหง้าในความที่เป็นคนพื้นถิ่นที่นั่นและเราก็เห็นถึงภาพรวมของวิถีชีวิตเขาลงไปถึงรากฐานหรือรากเหง้าของเขาได้จริงๆงั้นการไปของเขาเนี่ยจะไปด้วยความมั่นคงจะไปด้วยความที่เขาจะไม่ไหลไปตามกระแสต่างๆแล้วมันหวือหวาเพียงชั่วคราวแต่สิ่งที่เราจะไปเรียนรู้หรือเราจะไปแลกเปลี่ยนเนี่ยมันคือความจริงแท้บางอย่างที่ความเป็นมนุษย์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเนาะไม่ว่าเราจะเป็นคนไทยไม่ว่าเราจะเป็นคนประเทศใดเนี่ยมันยังอยู่บนความมั่นคงไม่ต่างกันงั้นถ้าเราไปด้วยมุมมองที่เราชัดเจนแบบนี้ครับสิ่งที่เราจะคุยกับเขาสิ่งที่เราจะเรียนรู้จากเขามันจะเป็นความจริงแท้แล้วมันจะยังประโยชน์ได้อย่างแท้จริงแล้วยั่งยืนยาวนานนะครับเนี่ยอันนี้จะตอบโจทย์ถึงการเรียนรู้ว่าเราจะพัฒนาหรือเราจะแลกเปลี่ยนเรียนรู้บนความยั่งยืนได้อย่างไรงั้นถ้าเราไปด้วยความเชื่อมโยงกับรากเหง้าของเราอย่างแท้จริงเนี่ยเราจะทำสิ่งนี้ได้ไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับและอันนี้คือสิ่งที่ผู้เข้าร่วมของเราจะได้รับนะครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่อาจารย์สมศิษย์นะครับได้อธิบายว่าเหตุใดเนี่ยศูนย์จิตตปัญญาถึงเลือกสถานที่นี้ในการอบรมโมดูลที่สามนะครับท่านต่อไปนะครับเป็นคุณนันทวรรณหานดีนะครับผู้ประสานงานเครือข่ายเกษตรกรรมทางเลือกนะครับของกลุ่มเกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งคุณนันทวรรณเนี่ยจะมาอธิบายว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรนะครับ แล้วก็แผนการตลาดของสมาชิกเนี่ยที่จะนำสินค้าไปขายให้แก่ผู้บริโภคเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมถึงการคาดหวังนะครับว่าอาสาสมัครเนี่ยจะได้เรียนรู้อะไรจากกลุ่มเกษตรอินทรีย์แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในต่างประเทศเชิญรับชมได้เลยครับ
กลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขต เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของเกษตรกรรายย่อยในพื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินในตำบลโคกยายหมีอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ซึ่งได้มีการรวมกลุ่มเนี่ยแล้วก็มีการเรียนรู้ในการที่จะพัฒนาระบบเกษตรทางเลือก ที่ไม่ใช่พืชเศรษฐกิจอย่างมันสำปะหลังนะคะที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหารและรายได้ให้กับครอบครัว แล้วเรายกระดับรวมเป็นกลุ่มผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์อำเภอสนามชัยเขตเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่แล้วก็พัฒนาส่งเสริมครอบคลุมการจัดการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำนะคะคือส่งเสริมความรู้ในการผลิตการแปรรูปและการจัดการตลาด ซึ่งครอบคลุมพืชนะคะทั้งข้าวพืชผักและไม้ผลเนี่ยค่ะร้อยกว่ารายการนะคะ วัตถุประสงค์ของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชัดเจนค่ะต้องการปรับระบบเกษตร นะคะทั่วไปมาเป็นระบบเกษตรกรรมยั่งยืนเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและรายได้ วัตถุประสงค์ข้อที่สองอนุรักษ์พันธุกรรมพืชพื้นบ้านนะคะ สมาชิกของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ชัดเจนค่ะก็คือกลุ่มเกษตรกรรายย่อยนะคะที่ ระบบการผลิตในแปลงขนาดเล็กนะคะแล้วก็ความสามารถในการที่จะจัดการตลาดเนี่ยมีค่อนข้างน้อยงั้นการรวมกลุ่มเป็นผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะเชื่อมโยงทำให้ผลผลิตที่เหลือจากบริโภคในครัวเรือนมากพอที่จะจัดการตลาดร่วมกันแล้วการเชื่อมโยงกันเป็นกลุ่มจะทำให้เพิ่มความสามารถในการที่จะจัดการผลผลิตไปสู่ตลาดได้อย่างเข้มแข็ง เรื่องการจัดการตลาดคิดว่าการออกแบบตลาดของเราเนี่ยนะคะก็จะสอดคล้องกับระบบการผลิตซึ่งมีความหลากหลายแล้วก็เป็นพันธุกรรมของพืชพื้นบ้านแล้วก็เชื่อมโยงกับองค์ความรู้ในการกินงั้นการที่เราจัดการตลาดเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการออกแบบตลาดที่มีความหลากหลายนะคะเรามีตลาดตั้งแต่ในชุมชนท้องถิ่นตลาดสีเขียวในท้องถิ่นตลาดสีเขียวในโรงพยาบาลผู้บริโภคที่สนใจเรื่องสุขภาพแล้วก็ต้องการบริโภคผักของเราแล้วมีระบบของการสั่งนะคะผักล่วงหน้าซึ่งเราเรียกว่าระบบ ซี เอส เอ นะคะหรือระบบรับผักล่วงหน้านะคะรวมทั้งผู้ประกอบการค้าปลีกที่ต้องการผลผลิตที่มีความหลากหลายแล้วก็ต่อเนื่องตลอดปีของเราเนี่ยจำหน่ายแก่ผู้บริโภคในเมืองที่ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะฉะนั้นชัดเจนค่ะว่าผู้บริโภคของเราวันนี้ก็คือส่วนหนึ่งก็คือคนท้องถิ่น ที่เราต้องการให้เข้าถึงอาหารที่ปลอดภัยนะคะบริโภคอาหารเนี่ยที่สอดคล้องตามฤดูกาลนะคะแล้วก็บริโภคอาหารเนี่ยในวิถีวัฒนธรรมการกินของพื้นถิ่นขณะเดียวกันสำหรับผู้บริโภคในเมืองก็คือการสื่อสารการสร้างความเข้าใจเรื่องของการบริโภคที่จะสนับสนุนเกษตรกรรายย่อยนะคะแล้วก็เป็นการบริโภคเนี่ยผลผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์ตามฤดูกาลหมุนเวียนกันไปตลอดปีซึ่งระบบการบริโภคแบบนี้จะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงนะคะขณะเดียวกันการบริโภคผลผลิตของกลุ่มเกษตรอินทรีย์ก็สนับสนุนเกษตรกรต้นทางให้มีความเข้มแข็งแล้วก็สนับสนุนการฟื้นฟูระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมนะคะในท้องถิ่นเนี่ยให้ มีความยั่งยืนด้วยค่ะ การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ของกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขต สร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกเรานะคะ ประการแรกก็คือเรื่องของความมั่นคงทางอาหารนะคะในเรื่องของระบบเกษตรที่มีความยั่งยืนนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงจากวิกฤตต่างๆไม่ว่าจะเรื่องของสถานการณ์โรคระบาดที่ผ่านมาหรือแม้แต่เรื่องผลกระทบจากเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือกลุ่มเนี่ยมีระบบการจัดการตลาดในระบบกลุ่มนะคะใช้ข้อมูลตลาดเนี่ยมาวางแผนการผลิตของเกษตรกรและทำให้เกษตรกรมีแผนการผลิตที่สามารถขายผลผลิตเข้าสู่ตลาดได้ทั้งหมดที่เกษตรกรผลิตแล้วก็กลุ่มเองมีการจัดทำระบบประกันราคาเกษตรกรทุกคนจะทราบราคาประกันของผลผลิตที่ตัวเองปลูกและก็จำหน่ายเข้าตลาดของกลุ่มงั้นระบบการประกันราคารวมทั้งระบบการผลิตที่มีความหลากหลายนะคะเป็นประโยชน์และสร้างความเข้มแข็งความสามารถในการพึ่งตัวเองทั้งในเรื่องความมั่นคงทางอาหารเรื่องรายได้นะคะของเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน การที่อาสาสมัครของโครงการเพื่อไทยนะคะได้มาศึกษาเรียนรู้ประสบการณ์กับกลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตที่นี่ดิฉันคิดว่าจะเป็นประโยชน์กับอาสาสมัครค่อนข้างมาก เพราะว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์สนามชัยเขตเราเนี่ยเป็นกระบวนการในการรวมกลุ่มกันของเกษตรกรรายย่อยนะคะในการแก้ไขปัญหาที่มีหลักการแนวคิดในการพึ่งพาตัวเองและ ได้น้อมนำนะคะหลักการแนวคิดนะคะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องยาวนานเกือบสามสิบปีนะคะที่เป็นหัวใจสำคัญคือทำให้เกษตรกรเราสามารถพึ่งพาตัวเองเรื่องของอาหารได้ มีการแบ่งปันเกื้อกูลกันยกระดับของการจัดการผลผลิตผ่านระบบกลุ่มเนี่ยที่สามารถทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งในเรื่องของการจัดการตลาดและสร้างรายได้นะคะที่มั่นคงแล้วก็ต่อเนื่องยั่งยืนให้กับเกษตรกรยกระดับสู่การเชื่อมโยงเครือข่ายนะคะที่มีการทำงานเชื่อมโยงเนี่ยในภาคีต่างๆทั้งทุกภาคส่วนที่มีบทบาทสนับสนุนในเรื่องของระบบอาหารที่ปลอดภัยต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในระบบเกษตรกรรมยั่งยืนนะคะในเกษตรอินทรีย์ ในมุมของการเสริมสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกษตรกรนะคะในการที่จะมีบทบาทในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นตัวเองที่จะสอดคล้องกับ วัฒนธรรมของชุมชนเกษตรกรรมแล้วก็ในเรื่องของการเกื้อกูลช่วยเหลือกันนะคะรวมทั้งเรื่องของหลักการแนวคิดเรื่องของการพึ่งตัวเองนะคะลดการพึ่งพาภายนอกค่ะ
ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับการสัมภาษณ์คุณนันทวันนะครับผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้ทราบนะครับว่ากลุ่มเกษตรอินทรีย์เนี่ยมีบทบาทหน้าที่อย่างไรมีจุดประสงค์ อย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้เนี่ยเราจะพาทุกท่านไปสัมภาษณ์สมาชิกของกลุ่มเกษตรอินทรีย์เช่นกันครับเชิญรับชมได้เลยครับ
เป็นเกษตรอินทรีย์ของเราก็ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงก็คือทำเกษตรอินทรีย์นี่เราไม่ต้อง จ้างเราทำด้วยครอบครัวในครอบครัวของตัวเองแล้วก็สุขภาพของเราสิ่งแวดล้อมใน รอบตัวของเราก็จะดีขึ้นเพราะว่ามีรายได้สม่ำเสมอถ้าทำพืชเชิงเดี่ยวก็ต้องจ้างเพราะฉะนั้นปีหนึ่งเรามีรายได้หนึ่งครั้งเพราะว่าเราก็ไม่รายได้ไม่พอเพียงแต่ทำแบบเนี้ยมีรายได้ทุกวัน รายได้สม่ำเสมออยู่ได้ค่ะ
การทำเกษตรอินทรีย์ของเราก็มีความยั่งยืนตรงที่ว่าเราต้องลดต้นทุนการผลิตให้ได้ แล้วก็เพิ่มรายได้ในส่วนที่เราผลิตให้ได้ในส่วนหนึ่ง เช่นอย่างการทำเมล็ดพันธุ์อย่างเงี้ยนะคะ เป็นการลดต้นทุนการผลิต คือเราผลิตเองได้เราไม่ต้องซื้อ อันนี้เราก็สามารถลดต้นทุนในส่วนการลงทุนของเราก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์เองให้ได้ การลดต้นทุนในการผลิตลงในส่วนหนึ่งแล้ว การทำปุ๋ยเองให้ได้ หรือการผลิตในระบบเกษตรอินทรีย์ซึ่งใช้แรงงานในครอบครัวของตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ในส่วนที่ที่จะเป็นรายได้เราก็สามารถจัดการเองได้โดยตัวเอง แล้วก็โดยครอบครัว ไม่ต้องไปจ้างแรงงาน ไม่ต้องพึ่งปัจจัยภายนอก หรือไม่ต้องไปพึ่งพาอย่างเช่นเมล็ดพันธุ์หรือปุ๋ยอันนี้เราสามารถผลิตเองได้ เราก็ นำมาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ แล้วก็ในส่วนของการทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันก็ครอบคลุมไปในส่วนของในแปลงของเราเลยนะคะ เพราะว่าในส่วนของการทำเมล็ดพันธุ์ก็ทำเอง ทำปุ๋ยทำเอง การจัดการแปลงก็โดยแรงงานของตัวเอง อันนี้ก็ลดรายจ่ายไปได้พอสมควร ส่วนที่จะยั่งยืนได้ก็การสามารถ ผลิตอะไรเองขึ้นมาได้ เก็บเมล็ดพันธุ์เองได้ อันนี้ก็สามารถการต่อยอดของเรา มันก็ทำให้ผลผลิตหรือ ตัวเราแล้วก็ในพื้นดินของเราเนี่ยเกิดความยั่งยืน แล้วก็สามารถพึ่งพาตัวเองได้ตลอดไปเลยค่ะ
ทำเกษตรพอเพียงของเรานี่ก็เสร็จทำ แบบเราไม่ใช้สารเคมีเราเดินตามรอยพ่อเราก็แบบว่าให้ ผักพืชของเรานี่เราทำโดยที่ไม่ได้ใช้สารเคมีเราทำอินทรีย์โดยที่ว่าลดต้นทุนไม่ใช้สารเคมีไม่ใช้ปุ๋ยเคมีเราลดต้นทุนทำปุ๋ยหมักโดยรวมก็ เราก็ไม่มีต้นทุนมากเราก็ผลผลิตของเราก็สมบูรณ์แล้วก็สุขภาพของเราก็ดีด้วยแล้วสิ่งแวดล้อมรอบๆบ้านเราก็ดี
การนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในช่วงวิกฤตโควิดของเราก็คือเราสามารถพึ่งพาตนเองได้ ไม่ต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก แล้วก็ส่วนที่เราสามารถผลิตใช้เองกินเองได้ อันนี้เราก็มันก็อยู่ในแปลงของเราอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนของการที่อ่ามันจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่คนโน้นเขาจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถอยู่ของเราเองได้ เพราะว่าเรามีฐานอาหารในแปลงของเราอยู่ เป็นฐานอาหารที่เราพึ่งพาตัวเองได้แล้วก็สามารถขายได้ ซึ่งมันเป็นเศรษฐกิจในครัวเรือนของเราด้วยค่ะ ทำให้ระบบนิเวศดี ทำให้สิ่งแวดล้อมดี ร่างกายของเราดี ดินน้ำของเราก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีทุกอย่าง อันนี้ก็ เป็น ที่เราทำกันประจำอยู่แล้วว่าเกษตรอินทรีย์นี่ก็คือเป็นเป็นฐานของเศรษฐกิจพอเพียงที่ สามารถช่วยคนได้หลายๆอีกครอบครัวซึ่งจะพึ่งพาตัวเองได้ในหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่เราเนี่ยได้ไปฟังการสัมภาษณ์ของสมาชิกกลุ่มเกษตรอินทรีย์ทั้งสองท่านนะครับ เอ่อการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่เพียงแต่จะได้ผลผลิตที่ปลอดสารเคมีนะครับการทำเศรษฐกิจอินทรีย์ที่ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยยังคงเป็นการทำเกษตรที่มีประสิทธิภาพโดยเฉพาะในวิกฤตการณ์โรคระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบันอีกด้วยนะครับ ซึ่งในลำดับต่อไปครับลำดับสุดท้ายเนี่ยจะเป็นเอ่อผู้เข้ารับการอบรมทั้งสามท่านนะครับจะจะมาเล่าให้เราฟังนะครับว่าโมดูลที่ผ่านมาเนี่ยที่เราได้ไปที่กาญจนบุรีเนี่ยเขาได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือโมดูลนี้เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้อะไรซึ่งสามารถนำไปใช้ประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานที่ต่างประเทศเชิญรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุวพิษอมรชินวิวัฒน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อไผ่ ตำแหน่งที่สมัครก็คือตำแหน่งนักพัฒนาการเกษตร ด้านการปลูกพืช เน้นการเพิ่มผลผลิต สถานที่ปฏิบัติงาน วิทยาลัยเทคนิควิชาชีพ แขวงคำม่วน สปป.ลาวค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธีรรัตน์วงศ์เจริญค่ะ ชื่อเล่นชื่อไนท์เอ่อทำงานในตำแหน่งเดียวกัน แล้วก็ที่ปฏิบัติงานที่เดียวกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวคณิตาทะเลนะคะ ชื่อเล่นชื่อตั๊กแตนค่ะ ทำงานในตำแหน่งนักพัฒนาการการเกษตรด้านโรคพืชค่ะ ที่วิทยาลัยกสิกรรมดงดำช้าง สปป.ลาวค่ะ
ค่ะสำหรับการไปอบรมโมดูลสองที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ก็บรรยากาศในการอบรมเต็มไปด้วยความสนุกสนาน แล้วก็มีความเป็นกันเองของชาวบ้าน รวมถึงวิทยากรที่มาอบรมให้กับพวกเราค่ะ สิ่งที่ได้จากการอบรมนอกจากจากความสนุกสนานแล้วก็ยังได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่มาเชื่อมโยงกับการทำธนาคารความดี รวมถึงการนำพืชต่างๆมาใช้ รวมถึงความสมัครสามัคคีของคนในชุมชนค่ะ
แล้วก็ได้ได้รับเหมือนองค์ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นน่ะค่ะแล้วก็ได้รู้สึกว่า เราได้รับรู้แบบสภาวะความเป็นผู้นำของเขาอะค่ะว่าเขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงชุมชนเขาอยากพัฒนาชุมชนเขาจริงๆอะค่ะเรารู้สึกว่าเออถ้าเราได้ได้ได้แบบได้รับรู้ความรู้สึกนี้เราอาจจะมีพลังในการแบบเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างมากขึ้นค่ะ
สำหรับหนูนะคะก็ อย่างอย่างที่ทั้งสองคนได้พูดไปแล้วนะคะ ก็คือนอกจากจะได้ความสนุกแล้วก็ได้ความรู้แรงบันดาลใจเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนรวมถึงการพัฒนาตัวเองค่ะ
ค่ะสำหรับการอบรมในครั้งนี้โมดูลที่สามนะคะ สิ่งที่คาดว่าจะได้รับก็คือในส่วนของเทคนิคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตพืชแบบการเกษตรอินทรีย์ รวมถึงการพึ่งพาตัวเองของชาวบ้านว่าเขามีหลักในการพึ่งพาตัวเองยังไง โดยที่ไม่พึ่งอุตสาหกรรมหรือว่า พวกนายทุนรายใหญ่ อันนี้ก็คาดว่าสิ่งที่จะเอาไปปรับใช้ได้ก็คือในเรื่องของการทำการเกษตรที่ เน้นการเพิ่มผลผลิตโดยการลดการใช้สารเคมีที่ประเทศลาวค่ะ
ค่ะสิ่งที่คาดว่าจะได้รับนะคะก็คือชุมชนที่นี่เขาทำเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์แล้วเรารู้สึกว่าเขาเหมือนรู้เห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามีอะค่ะ แล้วมันเหมือนทำให้เขาพึ่งพาตัวเองได้ค่ะแล้วก็เป็นชุมชนที่เข้มแข็งเราเลยอยากจะเอาไปปรับใช้กับที่สปปลาวนะคะก็คืออยากให้เขา เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เขามีอะค่ะเรารู้สึกอยากอนุรักษ์แล้วก็หวงแหนไว้แบบประมาณนี้ค่ะ
สำหรับหนูนะคะ สิ่งที่คาดว่าจะได้รับจากที่นี่ก็คือองค์ความรู้ อ่าแล้วก็วิธีการเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ เพื่อที่จะไป พัฒนาแล้วก็ปรับใช้แลกเปลี่ยนกับทางที่ที่หนูจะไปปฏิบัติงานค่ะ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับผู้เข้ารับการอบรมโครงการอาสาสมัครเพื่อนไทยทั้งสามท่านนะครับซึ่งทั้งสามท่านเนี่ยจะไปปฏิบัติงานตำแหน่งนักพัฒนาการเกษตรนะครับที่สปป.ลาวเนาะ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยการมารับการฝึกอบรมที่โมดูลสามเนี่ยเขาก็จะได้เรียนรู้สิ่งต่างมากมายนะครับการใช้ชีวิตวิถีชุมชนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับก็ในวันนี้นะครับรายการของเราก็ดำเนินมาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับก็ สำหรับโมดูลที่สามนะครับของการจัดหลักสูตรฝึกอบรมสร้างจิตสำนึกอาสาสมัครตามแนวคิดจิตตปัญญาศึกษาโครงการอาสาสมัครเพื่อนไทยนะครับวันนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านเนี่ยจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับถึงการทำเกษตรอินทรีย์นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าผู้เข้ารับการอบรมจะได้นำองค์ความรู้ในโมดูลนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงานที่ต่างประเทศ ครับในครั้งหน้านะครับเราจะพาทุกท่านไปที่ใดหรือว่าภายใต้หัวข้อใดนะครับโปรดติดตามเราได้ที่ทางรายการ TICA พัฒนาทั่วโลกนะครับสำหรับวันนี้ผมนายธนกรสุอรุณต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
กว่า สามสิบสาม ปีเอเปกไม่เคยหยุดพัฒนาเพื่ออนาคตเศรษฐกิจที่เปิดกว้างเชื่อมโยงและสมดุล
ไม่หยุดเปิดรับโอกาสใหม่ๆเพื่อช่วยผลักดันการค้าการลงทุนไปสู่ระดับโลก
ไม่หยุดเปิดรับนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มผลผลิตและสร้างความยั่งยืน
ไม่หยุดเปิดสู่การค้ารูปแบบใหม่เพื่อปรับตัวไปกับความเปลี่ยนแปลง
ไม่หยุดเชื่อมต่อเพื่อเชื่อมโยงภูมิภาคเข้าหากันและปลดล็อกศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด
ไม่หยุดเชื่อมโยงโอกาสใหม่ๆกับวิถีชีวิตแบบใหม่
ไม่หยุดเชื่อมโยงดิจิทัลให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ เพื่อสร้างความเติบโตที่ยั่งยืน
ไม่หยุดเชื่อมโยงเทคโนโลยี เพื่อสุขภาวะที่ดี และเศรษฐกิจที่ก้าวไปข้างหน้า
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมแปรรูปอาหารเพื่อลดขยะ
ไม่หยุดคิดค้นนวัตกรรมเพื่อสร้างสมดุลให้อนาคตที่ยั่งยืน ของพวกเรา
เพราะเราไม่เคยหยุดมุ่งมั่น เพื่อวันข้างหน้าที่ดี วันนี้เราจึงพร้อมเปิดกว้างทุกโอกาส เชื่อมโยงในทุกมิติ และสร้างสมดุลในทุกด้าน